ดึงดึงดึง สวัสดีค่ะ
ยิ้มแย้มได้มาอีบีดิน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 
แม่ปุ๋ยทำโมจิหยดน้ำให้หนูยิ้มแย้มเล่นก็คือผงวุ้นของเรานี่แหละค่ะใส่แม่พิมพ์แล้วก็ทำอย่างนี้นะดึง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 นะอันนี้สีอะไร
สีเขียว
เดี๋ยวปุ๋ยดึงดึงนะคะ ดึงดึงดึงสีเขียวให้หนูยิ้มนะคะ
ให้หนูยิ้ม
ค่ะ
ยิ้มสีเขียวเหรอ
นี่ แปะแปะแปะก่อนนะแปะแปะ ดึงดึงยังไงนะ เห็นไหมอย่าเอามือมาสองมือนะ
ทำมือเดียวได้เลยเหรอ
ดึงดึง อู้ อู้ อู้
ทำไมมันหยิบไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้นะคะ เซนซอรี่การสัมผัสนะคะมันจะแบบหยุยหยุยเหมือนจักกะจีจักกะจีตรงมือนะคะจักกะจีตรงมือ ดีดี
นี่ยังไม่ได้สีเขียวค่ะ
อันนี้ของหนูยังเป็นสีเหลืองนะคะ
เหรอ
ค่ะ อู้ เขย่าเขย่า ดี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  ตอนนี้มีสีอะไรบ้างคะ
สีชมพูกับสีเขียวยังไม่สีเหลือง
อ๋อค่ะเป็นยังไงเนื้อมันนุ่มนิ่มไหม
นุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่ม
แล้วก็เย็นด้วย
อ๋อ
ผสมกันไม่ดี เดี๋ยวไม่อยากผสมกัน
อะไรคะ
สีเขียวก็อยู่สีเขียว
มันเหมือนเนื้อปิโป้อะค่ะ เนื้อเยลลี่เนาะ หนูยิ้มหนูแย้มเขาจะชอบมากนะคะถ้าเป็นวุ้นเย็นอะไร เดี๋ยวยังไงแม่ปุ๋ยขอตัวลาไปก่อนนะคะคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวดู
ดู
บิวเดบีด
อะไรนะ
บิวเดบีด เหมือนเชอรี่เลยนะบิวเดบีด บิวเดบีด อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ